สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา สอนตัดคลิปเนาะ มีคนขอมานะ ว่าใช้ไอ้ ขาวๆนั่นยังไงวะ นี่นะ แป๊บเดียว อย่าย้ายรูปนะ แล้วแต่คนว่าจะเอารูปอะไรแล้วกันนะ แล้วแต่คนเลย เดี๋ยวขอแบ่งก่อน ชิบ ชิบ ฮึบ ฮึบ และลบให้นั่นไปเลย นี่ กดแก้ไขแล้วก็กด ภาพสะท้อนกระจกเงานะทำไปอย่างนี้สลับกันนะ นี่อันนี้ไม่ต้องทำอันนี้ทำอันนี้ไม่ต้องทำอันนี้ทำนะฮะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ใส่แอนิเมชันแล้วแต่นะ จึ๊บ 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 ได้แล้วนะ แล้วก็กดภาพซ้อนนั่นเองแล้วก็เพิ่ม overlay เพิ่มวิดีโอคุณต้องมีวิดีโอสีแบบสีเขียวนะนี่อันเนี้ย สีเขียวแบบเนี้ย ตึ๊บ นี่ ได้แล้วนะ ท่านถามว่าใช้สีเขียวไงเหรอ ขยายก่อนนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ใช่ละ แบบหนึ่งอะ นี่นอกนี้นะครับเห็นปะ แล้วก็คัดเราไปเรื่อยๆนะ ติดแล้วแค่นี้แหละบ๊ายบายแค่นี้ละ ก็แค่สอนแค่นี้แหละมีคนขอว่า ใช้ไอ้นี่ยังไงไอ้อย่างเงี้ย เดี๋ยวให้วิดีโอ งั้น แจกก่อนไปแล้วกันเนาะ แจกวิดีโอแบบเนี้ยจะแจกให้